กลับเข้าสู่รายการ Showroom My Living นะคะกับช่วง Sourcing ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ
ครับ
เราจะไปที่ไหนกันดีคะพี่ตุ้มร้านแรก
อ๋อร้านแรกเลยเราไปชื่อร้านแอปซีสนะครับอยู่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีกำแพงเพชรทางออกที่1นะครับ
ค่ะ อืมใกล้
ใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินทางไปได้ง่ายๆสะดวกนะครับแล้วก็ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินนั่นแหละง่ายนะครับแล้วก็แต่บางคนก็บอกว่าแหมบางทีมันแบบใช้รถไฟฟ้าแล้วขนไม่สนุก
ๆค่ะ ค่ะ อ๋อถือของไม่สนุกใช่ไหมก็อาจจะต้องเหมือนกับรอบแรกถ้าเราไปแบบว่า survey ก็อาจจะนั่งรถไฟฟ้าไปก่อน
อ่านะครับ
แล้วก็ค่อยไปดูที่ทางว่ามีที่จอดรถตรงไหนบ้าง
โหนี่เก่งมากนะเนี่ยมีการวางแผนนะครับไปถ่ายรูปไว้ก่อน
<laughs> อย่างร้าน ถ่ายรูปไว้ก่อนใช่แล้วบาง
ว่าเราจะเอาอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับนั่นก็เป็นไอเดียที่หนึ่งนะครับที่เราจะต้องเตรียมการนะครับในการที่จะตกแต่งบ้านเนี่ยเราจะได้รู้ว่ากระถางสักกี่อันใบสักกี่อันนะครับที่เราจะไปซื้อแล้วก็เหมาะมาสำหรับบ้านเราจริงๆนะครับอันแรกเนี่ยนะครับแอปซีดเนี่ยร้านเนี่ยมันมีความน่ารักอยู่ที่ว่าภาชนะต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสีสด
จะไป ค่ะ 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 ค่ะโอ้ colorful มาก
นะครับ colorful มากๆไม่ว่าจะเป็นกาน้ำหม้อต้มน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่ที่น่ารักที่สุดของเขาก็คือว่าเขาเจาะรูไว้ให้เราแล้ว
ๆค่ะ ค่ะ อืมอันนี้แหละค่ะมาเราไม่ต้องไปลำบากไปเอาตะปูตอกเอง ค่ะ
นะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันก็คือภาชนะที่เราเหมือนกับว่าใช้อยู่ในครัวนั่นเองนะครับแต่เป็นสีสันที่สดใสแล้วก็เจาะรูพร้อมที่ปลูกต้นไม้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ จริงนะคะเพราะบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปเอากระถางมาปลูกต้นไม้ก็ได้ adapt จากของพวกนี้ก็ได้
นะครับ ใช่ไหม ใช่นะครับ
ค่ะ
และร้านที่สองนะครับชื่อว่าร้านยานาการ
ร้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันดูเป็นแบบว่า cottage แบบว่าวินเทจอะไรอย่างเงี้ยพี่ตุ้ม
ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงอ่ะใช่ไหมนะฮะอยู่ในซอยนางลิ้นจี่สาทรนะครับร้านนี้เนี่ยภาชนะต่างๆเนี่ยนะครับก็ถูกใจสาวๆอย่างแพตตี้เขาละครับ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกับแบบเหมือนอยู่ใน Alice in Wonderland นะหนูว่า
เอ้ยใช่ไหมโดยเฉพาะกระถางที่เป็นรูปกระต่ายใช่ไหมล่ะ
กระต่ายใช่
<laughs> สาวๆเนี่ยชอบสไตล์นี้กันทุกคนเนี่ยผมเฉลี่ยเลยนะครับว่าคือไม่รู้ว่ายังไงคือพี่เนี่ยจัดรายการกับพิธีกรสาวๆเนี่ยที่แบบมาร่วมในรายการแล้วก็ต่างคนต่างก็เป็นคนรักการตกแต่งบ้านนะแล้วก็มีคำถามมาถามเราต่างๆมากมายเลยนะครับแต่โดยเฉพาะช่วง
ค่ะ หลายคน ค่ะ อือหือ ค่ะ
sourcing เนี่ยถ้าเจออะไรอย่างเงี้ย
ชอบหมดใช่ไหม
ชอบหมดนะฮะเป็นเพราะอะไรอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า มันมีความเป็นคือจริงๆผู้หญิงทุกคนมีความเป็น feminine อยู่ในตัวถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แสดงออกจากการแต่งตัวหรือว่าการพูดจาแต่ว่าบางทีของตกแต่งอะไรเงี้ยมันก็สื่อได้
อ่า สื่อได้
ใช่อย่างอันนี้ใช่ไหมคะอย่างแพทย์ชอบปลูกเฟิร์นก้านดำ
อ่า
อืมแต่ปลูกยาก
ทำไม ใช่เฟิร์นก้านดำเลี้ยงยากนะครับเพราะงั้น่เนี่ยแต่ถ้าเลี้ยงดีๆมันจะสวยมากเพราะก้านมันจะเป็นสีดำนะมันจะเข้ากันได้ดีนะมันอยู่เป็นต้นไม้ฝรั่งฝรั่ง
ใช แล้วมันเหมาะ กับของพวกเนี้ย อือหือ ค่ะ ใช่แล้ว
นะฮะเข้ากับบรรยากาศได้ดีนะครับถ้าชอบก็คือยานนาการนั่นเองนะครับ
ค่ะ
พอยังอ่ะ
อีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่ง
เอาอีกร้านหนึ่งอ่ะ
เอาอีกสไตล์หนึ่งอะเดี๋ยวจะแหมหาว่าเอาใจแต่ผู้หญิงหวาน
โอเคอย่างนั้นผมเองดีกว่าทินโฮมทอยนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสังกะสีนั่นเองนะครับร้านอยู่ที่สยามพารากอนนะครับสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผู้ชมสามารถติดต่อจากเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับเราก็เรียกได้ว่าประชาสัมพันธ์ให้นะครับร้านนี้เนี่ยมีภาชนะที่ใส่กระถางต้นไม้ที่เก๋ไก๋นะครับเป็นดีบุกบ้างเป็นสังกะสีบ้างนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เข้ากับ
ๆค่ะ อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ แต่อันนี้แพทก็ชอบนะ
สไตล์ industry
อันนี้ก็ชอบ
นะครับ เรียกว่า loft look เนี่ยดีเลยสไตล์ที่เป็นแบบตอนนี้กำลังฮิตมากเลยสไตล์
ใช่ ค่ะ
loft เป็นอิฐก่อโชว์แนวเป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นปูนเปลือยนะครับ
ค่ะปูนเปลือย มันมาเบรกความหวานได้
ใช่ไหม
แค่เอาเหมือนกับว่าอย่างเอาต้นไม้สีสวยๆสีหวานๆสีม่วงสีชมพูมาใส่มันก็ตัดกันแล้ว
ก็สวยแล้วอ่ะแล้วถ้าบ้านแพตตี้เองจะตกลงว่าจะเป็นสไตล์ไหนกระถาง
ค่ะ เอาสองเราต้อง mix and match ค่ะเราก็ต้องมีทั้งสองสไตล์ถ้าเกิดว่า
นั่น
cottage แบบเมื่อกี้ไปอาจจะแบบเลี่ยนไปแล้วอาจจะต้องเอานี้มาแทรกบ้าง
นี
อืม่
นะครับ
ได้ไอเดียไปเยอะค่ะ <laughs>
โอเคครับคุณผู้ชมครับแล้วคุณผู้ชมนะครับชอบการตกแต่งสไตล์ไหนนะครับ แต่ถ้ายังตัดสินใจในเรื่องการตกแต่งไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าเรามีโชว์รูม My Living นะครับที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆในการตกแต่งบ้านนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับดังนั้นคุณผู้ชมนะครับถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกสไตล์ไหนดูรายการโชว์รูม
ค่ะ
My Living ไปเรื่อยๆนะครับรับรองเลยนะครับว่าคุณจะตัดสินใจได้ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนสไตล์ไหนและชอบอะไรครับ
ค่ะ เรียกได้ว่ามหาสไตล์ที่ใช่กับรายการของเรานั่นเอง
ครับนะครับและสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาและดูรายการโชว์รูมไม่ทันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยธุระมีปะปังเยอะตั้งใจจะดูแล้วก็ไม่ได้ดูสักทีอะไรนะครับพลาดไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถนะครับดูรายการย้อนหลังของเราได้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆนะครับที่เราเนี่ยนะครับสามารถเนี่ยคิดออกมาแล้วก็สามารถรังสรรค์ออกมาได้เป็นจริงนะครับจาก
ค่ะ
Aspire รัตนาธิเบศร์ 2 จาก AP ครับ
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ไอเดียแต่งบ้านเพิ่มเติมแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะที่ www.apthai.com หรือว่าโทรสอบถามตอนนี้เลยก็ได้ที่เบอร์ 1623 ค่ะ
เวลาเนี่ยเวลาเรามีความสุขเนี่ยครับจะเห็นว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
time fly คือเวลาเนี่ยมันผ่านเราไปเนี่ยอย่างเร็วมากเลยนะครับพบกับรายการโชว์รูมและเราสองคนได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ